สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีออโต้โชว์ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ ฟีเจอร์เด่นและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการยานยนต์ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู 2025 Nissan Navara รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะสายลุยที่มาพร้อมดีไซน์ดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการใช้งานหนัก Nissan Navara รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงทั้งภายในและภายนอก ให้ความแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าเสริมความแกร่งเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ นอกจากนี้ยังมีโป่งล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ตัวรถดูดุดันมากขึ้น สำหรับล้อแม็กเป็นขนาด 17-18 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย Dashboard of Nissan Navara 2025 เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ 2025 Nissan Navara จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบที่หรูหราขึ้นแต่ยังคงความทนทานตามสไตล์รถกระบะ เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง ระบบโทรศัพท์และครูซคอนโทรลได้ง่ายๆบริเวณแผงหน้าปัดเป็นหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 7 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ The Power of Engine Nissan Navara 2025 ขุมพลังของ 2025 Nissan Navara ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ในส่วนของราคา Nissan Navara 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อปอาจแตะหลัก 1,100,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและฟีเจอร์ที่เลือก เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 2025 Nissan Navara ใครที่กำลังมองหากระบะสายลุยที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสีออโต้โชว์เพื่ออัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ